เจ้าไหนต้องการขายอะค่ะก็จะต้องมารับกับเรา
ใช่ครับ
ไอ้ distributor ไม่มีราคานะ ต้องเข้าใจก่อนที่คุณเป็นตัวแทนเนี่ยถึงแม้จะเป็น Exclusive พรุ่งนี้เขาก็เลิกคุณได้
15 ล้านเนี่ย Shark ลง 30 คือ 4 ล้านที่เหลือของผมทั้งหมดครับ
เราเอาธุรกิจเดิมไปกู้ไม่ง่ายกว่าเหรอครับไม่ต้องมีคนมากวน คุณอยากได้อะไรจาก Shark ครับ
ถ้ามีมันมีวิธีป้องกันไหม เคยคิดเผื่อไหมเพราะว่ากำไรเราอาจจะหายไปเลยนะถ้าเราโดนฟ้องทีหนึ่งเป็น10เป็นร้อยล้านเนี่ยมันเกิดขึ้นมาโรงพยาบาลยังโดนฟ้องได้เลย แล้วทำไมเราจะโดนไม่ได้
แล้วสองคนไปไงมาไงถึงมาเปิดบริษัทขายบอร์ดเกมครับเนี่ย
เมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะผมเริ่มจากการเป็นแบบเป็นเต็นท์เล็กๆเลยมีโต๊ะแค่ประมาณ3โต๊ะเหมือนเป็นบอร์ดเกมคาเฟ่เล็กๆเลยครับเพื่อให้ลูกค้าลองเล่นดูเพราะ10 ปีที่แล้วครับแทบจะไม่มีคนรู้จักบอร์ดเกมเลยว่าแบบบอร์ดเกมคืออะไรเด็กๆแถวนั้นไม่รู้จักเลยแทบจะศูนย์แล้วก็ลองทำดูว่าเอ้ยคนที่เล่นนะครับมาเล่นแล้วเขารู้สึกยังไงเขาชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งส่วนใหญ่ครับลูกค้าก็คือกลับมาอีกแล้วเด็กอะครับมีพัฒนาการด้วย
รายได้ธุรกิจเนี่ยจากการที่เราเป็นเซลล์ของสิ่งที่มาจากการ license ต่างประเทศเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่วนที่เป็นเราคิดเองในกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สัดส่วนของที่เป็นของแบรนด์ BGA เองอะครับก็จะมีอยู่ประมาณสัดส่วน 20% ครับ
คือเรามีดีอะไรเทียบกับของที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยเรามีดีอะไรบ้าง
อย่างเช่นคาทานเอยลัมมี่คัพเอยอย่างเงี้ยครับเราก็เป็น Exclusive Distributor ที่เรานำเข้ามานานแล้วจริง
Exclusive คือขายคนเดียว คนอื่นไม่สามารถขายเกมนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะก็คือ
ใช่ครับก็คือต่างประเทศต้องให้เราผลิตเท่านั้น
ไอ้ distributor ไม่มีราคานะ ต้องเข้าใจก่อนที่คุณเป็นตัวแทนเนี่ยถึงแม้จะเป็น Exclusive พรุ่งนี้เขาก็เลิกคุณได้ ก็ไม่ค่อยให้ราคากัน
แล้วมูลค่าของตัวทั้งตลาดเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่แล้ววันนี้ธุรกิจเราอ่ะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของตลาดครับ
เรามั่นใจว่าเราอยู่ในระดับ top 3ครับ
ถ้าเราเป็น top 3ก็ถือว่า Market Share ใหญ่แล้วโอกาส upside ก็ไม่มีทีครับ
ปีที่แล้ว31ล้าน3แสนกำไร3แสน ปีนี้คาดว่าเต็มที่เลย ขาย50ล้านสมมุตินะฮะเราก็มองว่ากำไรน่าจะอยู่ประมาณ 2-3 ล้านไหม
จริงๆถ้าเกิดขายได้50 ล้านจริงๆกำไรจะเป็น10 ล้านเลยครับ
10ล้านเพราะอะไร
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆเราไม่ได้มีต้นทุน ในการ จัดการเพิ่มเลยครับ
คุณขายเพิ่มขึ้น19ล้านเนี่ยคุณสามารถกำไรเพิ่มขึ้น10ล้าน
ปีก่อนๆนะคะรายได้ที่ได้มามันคือเหมือนการซื้อมาขายไปที่ไม่ใช่เกมของเราแต่ทีเนี้ยพอปีเนี้ยค่ะมันจะเป็นเกมที่เราทำเองมากขึ้นบวกกับ
ใช่ ใช่
เป็นเกมที่เราอ่ะสั่งผลิตเองมากขึ้น
ผมเข้าใจอันนั้นอาจจะเป็นจุดที่กำไรแล้วมีมูลค่าแต่ต้องเข้าใจนะเกมมันมีอายุของมันนะ
ใช่ค่ะ
คุณต้องคิดใหม่ๆตลอดถ้าเราคิดไปเรื่อยๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีมูลค่าแน่ตัวบริษัท แต่ มันตัวเลขมันจะลงยังไงอ่ะเพราะ20ล้าน กับ130ล้านเนี่ยมันไม่รู้จะตีมูลค่ายังไง
หน้าที่ทำก็คือทำป้ายโฆษณาแล้วก็เป็นเครื่องจักรที่ทำในเรื่องของ printing
มีประจำอยู่ทุกสาขา
อันนี้คือ1สาขาโมเดลที่อยากจะทำคืออยากจะขยาย
ขยายเพิ่ม
ไป ตามพื้นที่ต่างๆ
ถูกต้องครับ
อย่างนี้ดูเหมือนว่าต้องเลือก location ให้ดี
ถูกต้องครับ
ทีนี้ต้องถามว่าเราจะมีวิธีเลือกทำเลยังไงครับอีก10สาขา
ที่เราเปิดมาทั้งหมด10 กว่าปีเนี่ยมันมีทำเลบางทำเลที่เราไปเลือกแล้วผิด เราสามารถ move on ได้ครับเพราะว่าเครื่องจักรตามเราไป เต็มที่เราอาจจะเสียค่ามัดจำค่าตึก
แล้วคู่แข่งเป็นยังไงครับตลาดนี้มันคู่แข่งกันเยอะไหมครับ
เยอะครับทุกธุรกิจมีคู่แข่งอยู่แล้วครับอยู่ที่เราอะ present ตัวเราเอง ให้เรายืนอยู่บนจุดไหนและให้ลูกค้าเชื่อมั่นเราขนาดไหน
ตอนนี้มี9สาขา
9 สาขาครับ
แล้ว4ล้านจะไปขยายได้
อย่างนี้ครับ เราตีมูลค่าไว้ที่เราจะขยายสาขาเพิ่ม10 สาขาเนี่ยกับการขายธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยอยู่ที่15 ล้านบาทในการลงทุนเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเงิน4
อ๋อ
ล้านบาทก็คือหุ้นส่วนของ Shark 30% ครับ
30ในสาขาใหม่ๆไม่ใช่ธุรกิจปัจจุบันถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
แต่โมเดลที่มาเสนอคือต้องไปจดใหม่แล้วก็ลงทุนในสาขาใหม่ๆถูกไหมฮะ
ครับ
30% แล้วคุณลงด้วยไหม 70%
ลงครับ15 ล้านเนี่ย Shark ลง30คือ4 ล้านที่เหลือของผมทั้งหมดครับ
เราเอาธุรกิจเดิมไปกู้ไม่ง่ายกว่าหรอครับไม่ต้องมีคนมากวน คุณอยากได้อะไรจาก Shark ครับ
สิ่งที่ผมอยากจะได้จาก Shark คือ Shark แต่ละท่านนะครับเป็นระดับประเทศ องค์ความรู้องค์ประกอบต่างๆเนี่ยผมมั่นใจว่า แข็งแรงกว่าผมเยอะเพราะนั้นผมมองว่าถ้าเกิดผมจะสร้างยอดขายที่ดี และเติบโตผมควรจะมี partner ที่ดีกับผมและนำพาผมไปสู่จุดนั้นได้
ความเสี่ยงของ Shark อีกอันหนึ่งก็คือการแข่งขันกันเองระหว่างสาขาเกิดใหม่กับ9สาขาซึ่งคุณเป็นเจ้าของ9สาขาถ้าเกิดธุรกิจมีน้อยเกินไปอาจจะไปตกอยู่9สาขาก่อน
ในมุมมองของ Shark อาจจะว่าเป็นความเสี่ยงนะครับแต่ในแต่ละพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเลือกร้านป้ายใกล้ฉันใกล้บ้านเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับการ service ด้วย
ความรู้สึกผมก็เหมือนมาหุ้นกับคุณ แล้วก็ไปทำเป็นสาขาสาขาตัวแบรนด์ไม่ได้เป็นของเราไงสุดท้ายแบรนด์เป็นของคุณนะ
คือเราไม่ ได้ความแข็งแกร่งของเดิมเนาะ
คือแบรนด์ไม่ได้เป็นของเราไงสุดท้าย
เป็นแอปพลิเคชันที่เริ่มใช้ยัง
แอปพลิเคชันนี้ยังไม่มีครับ เรายังมีเป็น draft อยู่นะครับ
บุคลากรที่เราหาเนี่ยมีมาตรฐานยังไงจุดเด่นของเราเนี่ยที่ทำให้มันเกิดความน่าเชื่อถือทำไมเขาถึงต้องเชื่อแบรนด์ PS Care
ผู้ดูแลนะครับจะต้องขึ้นทะเบียนกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ อันดับที่2ครับ มาตรฐานของบริษัทนะครับที่ผมพยายามปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยๆตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ต้องผ่าน criteria ว่า 1 2 3 4 ต้องทำอะไรบ้างในการที่จะเข้ามาเป็นพนักงานกับบริษัทครับ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟเพราะว่าคุณกำลังดีลกับคนของคุณที่ไปกับผู้ป่วยอาจจะทำอะไรผิดพลาดได้เพราะมันอันตรายถึงชีวิตคนด้วยมันเกิดความเสียหายได้มหาศาลแล้วเราจะทำยังไงกับเรื่องพวกนี้
ธุรกิจเนี่ยครับจะไปเป็นแพลตฟอร์มหรือว่าเทคโนโลยี 100% ก็ไม่ได้ต้องมีระบบ manual ที่เข้ามาช่วยครับผมจึงตั้งใจว่าเงินทุน3ล้านบาทเนี่ยครับหนึ่งก็จะคือจะไปพัฒนาเรื่องของแอปพลิเคชันพัฒนาระบบในการบริหารจัดการนะครับเช็คอินเช็คเอาท์เวลาทำงานหรือว่าระบบตรวจสอบอาจจะมีกล้องหรือภาพหรือว่าสรุปบันทึกการดูแลในแต่ละวันเป็นตัวแทนเข้าไปบริหารจัดการหรือว่าไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีครับ
ยังไม่ได้ตอบคำถามเลยว่าแล้วความรับผิดชอบเรามันมากขนาดไหน
จริงๆแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงในการทำธุรกิจนี้นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้แต่วิธีการแก้ไขนะครับก็คือการที่เราต้องมอนิเตอร์และก็ติดตามทุกวันนะครับพยานวิชาชีพ
ตีว่ามอนิเตอร์แล้วมันเกิดปัญหาขึ้นมาล่ะเรารับผิดชอบขนาดไหน
อันนี้ก็ต้องเป็นเข้าสู่ขั้นตอนการเจรจากับลูกค้าครับว่าความเสี่ยงหรือว่าความผิดพลาดนั้นเกิดขึ้นระดับไหนครับแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีความเสี่ยงที่เกิดขึ้นถึงขั้นแบบต้องแอดมิดหรือว่าเป็นความเสี่ยงระดับชีวิตอย่างเงี้ยครับ
ถ้ามีมันมีวิธีป้องกันไหม เคยคิดเผื่อไหมเพราะว่ากำไรเราอาจจะหายไปเลยนะถ้าเราโดนฟ้องทีหนึ่งเป็น10เป็นร้อยล้านเนี่ยมันเกิดขึ้นมาโรงพยาบาลยังโดนฟ้องได้เลย แล้วทำไมเราจะโดนไม่ได้
จริงๆแล้วการดูแลที่บ้านนะครับก็เป็นความท้าทายในการดูแลที่บ้านเพราะว่ามันเป็นระบบปิดเพราะฉะนั้นคนที่เห็นนะครับขั้นตอนการดูแลหรือว่ากระบวนการต่างๆเนี่ยเห็นมากกว่าบริษัทก็คือญาติที่อยู่ที่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการดูแลที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นจากการวางแผนร่วมกันระหว่างบริษัทผู้ดูแลและก็ญาติคนไข้ที่อยู่ที่บ้านร่วมกันครับ
ถ้าเกิดเขาพอใจกับคนของเราแล้วเขามีวิธียังไงที่เราจะป้องกันไม่ให้เขาไปดีลเองแล้วก็ไม่ต้องจ่าย ค่ากำไร 25% ของเราอ่ะ
อันนี้เราก็จะมีสัญญาจ้างครับที่ต้องทำระหว่าง นายจ้างแล้วก็ลูกจ้างโดยเราเป็นตัวกลางในการจด สัญญาจ้างครับ
ศูนย์ดูแลนี่ไม่ได้อยู่ในบริษัทนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ได้อยู่ในดีลนี้ครับ
งั้นบริษัทนี้มี asset อะไรบ้าง
มีเงินสดหมุนเวียนตอนนี้เงินสดหมุนเวียนประมาณ 200,000 บาทครับ
อ๋อแล้ว
เพราะว่าเงินกำไรที่ได้เนี่ยเราเอาไปลงทุนกับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเพิ่มเติมตรงนั้นครับ
เอาเงินกำไรจากตรงนี้ไปลงอีกธุรกิจหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ธุรกิจนั้นไม่รวมกับตรงนี้
ใช่ครับ
ไม่แต่ถึงเวลาจริงๆสมมติเราลงเงินไปเนี่ยไอ้อันนี้มันจะเอาไปพัฒนาศูนย์ไม่ได้แล้วไงเพราะมันคือกำไรที่เราได้ร่วมกันถูกไหมอันนี้ต้องแบ่งกันให้ชัดเจนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาแน่เลย
ใน Shark Tank Thailand Season 5 มีเงินลงทุนจาก Shark รวมทั้งสิ้น 308 ล้าน5แสนบาท และถ้าคุณอยากเติบโตในการทำธุรกิจ อยากมีconnection ที่ดีในการต่อยอดธุรกิจ นี่คือโอกาสสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจของคุณก้าวเดินไปข้างหน้า กับ Shark Tank Thailand เปิดรับสมัครแล้วทาง www.sharktankthailand.com